สวัสดีครับพวกผมในช่องการเกษตรนะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่ที่บ้านยายนะครับผมฉลองปีใหม่นะครับ วันนี้ก็วันที่หนึ่งนะครับ นี่ มี น้องหมามาเห่าต้อนรับนะครับโชคดี หมาเออโชคดี ไป ต้อนรับแขกด้วยการเห่าและการยิงฟัน ไปโชค เอออ่ะโอเคโอเคโอเคไป ไปไปไป ไปเลย ครับแขกแขกว่า เจ้าของบ้านเป็นมิตรมากเลย มาโชว์ไป ตัวนี้ฟันฟันฟันไม่มีแล้วนะครับ โชคดี โชคดีไหมอ่ะโชคดีไหม เออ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  เออโอเคโอเคโอเค มาชกไหม วันนี้มีปลา ได้ปีกปลาป่ะครับ วันนี้เอาปลามาจากบ้านนะครับ นี่ครับ
คุณที่ไม่เตา
จะเป็นปลาเข็งนะครับปลาเข็งปลาหมอ
ปลาหมอ
นี่โอ้โห ดูครับน่ากินมากๆเลยครับ สดๆจาก สระอยู่บ้านนะครับ โอ้ดูกับข้าวครับ โอ้ยน่ากินมากเลย อันนี้คือ ไส้หมูย่างนะครับแล้วก็ ไส้หมูต้มอันนี้น่าจะเป็นอ่อมนะครับ อ่อมไก่โอ้โห มันน่าอร่อยมากเลย เฮ้ยเป็นยังไงเอง เฮ้ย โอ้มีตัวอ้วนๆใหญ่ๆเลย เฮ้ย
มันออกมาเด้อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นยังไงวะ เฮ้ยโชคดีโชคดี โชคดี
โอ้ มึงอะไรกับเพื่อนนะมึง
โอ้โหนี่ตัวสวยนะครับบึง มาบึงใกล้ๆนะครับนี่ฮะอันนี้ สีตาสีน้ำตาล อันนี้ที่ใส่ถุงปุ๋ยมานะครับ อันนี้เจออยู่ศาลพระครูประกรรม ตัวนี้หลังอานสวยมากๆเลยครับ ใหญ่ตัวหลังอานใหญ่ได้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 ไม่ใส่ครับ
อันเตออันนี้มันหมาหลังอ่านมันหลงมาอยู่นี่ไล่มันก็บ่ไปแล้วก็เลยเลี้ยงมัน จังว่ามันหลายเขาหลายเขา
อย่างสวยนะครับ
มันไล่ก็บ่ไปมันจักสิไปไสมันก็บ่ไปไสมันก็เลย
เจอเพื่อนเราไม่ไปแล้วครับ เฮ็ดมันหรอปะใหญ่
บ่ตัวอันหลังอ่านเขาก็มาอยู่บ่ได้คันพอสองเดือนเดี๋ยวสาเหตุพร้อมกัน มันมีตัวเฮ็ดและล่ะเบิดแล้วมันเฮ็ดเบิดแล้ว
โชคดีโชคดี เนี่ยขนาดงานทุบผู้ใด
อันอันอัน อันเป็นญาติกับตาตั้มไหม เป็น พี่สาวของแม่ตั้มไหม
เนี่ยตัวนี้
แต่ยายบ้านไปหรอกเขาเขาอีกหลายมือยุจังสิเขา
หางหักนะครับ โชคโชคดี จากหมาเออกลายเป็นหมาสมบูรณ์แบบนะครับ
มาขอมเลือดที่นั่นไทย
เต้าโชคดี
ใช่ไหมโยสิไม่เห็นนำ
ถ้วยหรอปะ นี่นะครับผมได้ปลามาแล้วนะครับโอ้โห ย่างกรอบๆแล้วนะครับกับน้ำจิ้มนี่ครับน้ำจิ้ม โอ้โห น่ากินมากๆนะครับมีแต่แนวน่ากินนะครับ ซาลาเปาหัวใหญ่
ฮะ
อันนี้ไหม
หยัง อันนี้มันต้ม
อ๋อ
พอยังเอามาให้กิน
ผมก็ว่าแต่ซาลาเปา โอ้โห อันนี้ปลาสลิด อันนี้ปลาสลิด อยู่ในบ่อนะครับไม่ใช่บางบ่อนะครับ เพราะว่าผมมีอยู่บ่อเดียว อันนี้ก็คือปลาเข็ง โอ้ย หอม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  หอมมากๆเลย มาดูเมนูอ่อมไก่โอ้โห น่าอร่อยมากๆเลย มันไส้หมู แล้วก็หนังหมูนะครับ แกกำลังตักข้าวเลยนะครับ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับ
กินก่อนเด้อยายกินยอดข้าวอยู่
เอาย่าไปกินพร้อมกันเลยป่ะ
ยังยังยายกินยอดข้าวอยู่ยังยังไม่พอ
กินยอดข้าวอยู่ โอเคครับผมมากินด้วยกันนะครับ
กินเลย กินเลย
มีแต่แนวน่ากินทั้งนั้นเลยครับ